นะโอเคครับ ผมสวัสดีครับ
We need to find a key thingy.
วันนี้เราก็กลับมาอยู่กับเกม RWBY Grimm Eclipse อีกแล้วนะครับผมกับผมคนเดิมครับ NookieeZ อีกแล้วนะ ก็ จะเล่นไอ ของเกมนี้ให้มันหมดก่อนนะครับ ผมไม่แน่ใจว่ามันมีอีกหลาย chapter หรือเปล่านะ แต่ก็ไหนๆแล้วก็ให้มันจบไปก่อนทีละเกมนะครับ ไม่ใช่อะไรอยากเล่นด้วย <laughs> อันนี้อยู่ใน chapter ที่1 2 3นี่ที่ chapter ที่ 5 แล้วนะครับผม โอเค เราก็มาดูกันว่าอันนี้เป็นยังไง จำชื่อด่านไม่ได้
This way, team!
ตรงนี้ อ๋อ หา Ancient Key ให้เพื่อนไปหาก่อนนะ มันไปหาจากตรงไหนวะ อันนี้รู้สึกว่ามันจะด่านชื่อด่านอะไรวะ Forever Fall หรือเปล่าไม่แน่ใจฮะถ้าเกิดในไอ เขาเรียกอะไรนะ ก่อนหน้านี้มันชื่อว่า Forever Fall ฮะ รอด้วยสิเพื่อน เพลงมันขึ้นมาแล้ว โอ้โห จัดว่านัว เดี๋ยว อัพ skill แป๊บ โอเค พร้อมลุย มาช่วยแล้ว โอ้นัวเนียมากเอ้ย มีหมีเหรอ skill อะไรวะ โอ้ โอ้นัวเนียมาก นัวเนียจริงๆนัวเนียจริงๆ นี่ ของ RWBY นี่ผมเพิ่งรู้ว่า ไอ้ถ้ายิงมันตรงนี้ ยิงอันที่3ปุ๊บ แล้วมันจะเป็นเขาเรียกอะไรนะ มันจะเป็น chain อะ lightning เหมือน lightning chain อะไปโดนตัวอื่นด้วยฮะ ก็ ถือว่ามีประโยชน์ และทำให้ stun ด้วยนะ ใช้ได้เลย อ๋อ ไปต่อ
Yeah, we win!
เย้ชนะ chapter นี้ไม่แน่ใจว่ามัน ให้เราไปทำอะไรยังไงบ้างนะครับ ผมไม่รู้
Problem.
<laughs> ไม่รู้จริงๆ เอ้ย ตรงนั้นเหมือนขึ้นได้เลย เฮ้ย ขึ้นได้ไงอ่ะ โอ้ไปเอา artifact ขึ้นได้ไงวะ ทำไมเราไม่รู้ <laughs> ไม่อะไรไปต่อ ตามเข้าไปครับ เขาน่าจะเคยเล่นมาแล้ว เพราะงั้นก็ตามเข้าไป
It's enormous.
ที่นี่มันใหญ่มากเลย เอออ้าว เดี๋ยว อะไรแวบๆอ้าว เจอหมี อยู่ๆ เบคเดินไปตัวเดียวไม่เจอใคร หยางเดินมาเจอเลย <laughs> เอออะไรโอ้โหเยอะเยอะเยอะ รู้สึกว่าเยอะ ปัง โอเค โอ้ โอ้ เอ้ย กดนี้ได้ team attack เข้าไป เออ เยี่ยม โอเค หมดยังวะ ไม่หมดอีก <laughs> อะไรกันเยอะแยะเนี่ย เอ้ย เฮ้ย แต่เร็วเราเริ่มที่จะพอช่วยเหลือเพื่อนร่วมทีมได้แล้วครับ ถือว่ามีประโยชน์หุย skill เท่อะ โอเค ไปไป ไม่มีเนื้อเรื่องบอกเลยฮะ อันนี้ ว่ามันอะไรเป็นยังไง โอ้หยางต่อยแรงแฮะ สู้เขาลูก สู้เขา ยิงให้ ยิงให้ โอ้หมีมา หมี หมี หมีอย่าหมี หมีอย่าหมี หมีอย่าหมีเป็นไงวะ <laughs> โอ้ ลุย โอ้โห หมี หมีสามตัว หมีสามตัว หมีอย่าทุบ โอ้ หมีทุบกู โอ้ โอ้ เหมือนเราต่อย เหมือนเราฟันไม่โดนเลย นี่เรามีประโยชน์กับทีมบ้างไหม ตอบได้เลยว่าไม่ <laughs> เออ โอ้ อะไรวะเนี่ย โอ้ อย่านัวกันสิ เออ โอ้ เร็วเฮ้ย คนเล่นเป็นนี่มันเล่นเร็วจริงๆอะ เอ้ย โอ้ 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 อยู่ไหน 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 อยู่นี่ เออ โอเค โอ้ ทำไมตรงนี้มันเยอะวะ มาเรื่อยๆเลยเนี่ย ไม่มีเวฟบอกด้วย หรือต้องทำอะไรสักอย่าง เดี๋ยวนานนานจริงเนี่ย โอ้ เดี๋ยวนะ โอ้โห แม่งเลื่อยจริงๆนะเนี่ย มาแบบ เรื่อยๆจริงจัง <laughs> เรื่อยๆมาเรียงๆเลยทีเดียวเชียว โอ้ เออ ตายยังวะ โอ้ หมดสักที อ๋อ ไปทางนู้น อุ๊ย นี่ไง โอ้ ไอพวกกิมประหลาดนี่อีกแล้วเหรอ
This is indeed concerning. Those mutated Grimm you fought in Mountain Glen were no fluke. Now we know there are more of them. Follow those train tracks uphill and maybe we can find out where they're coming from.
อ๋อ เหมือนกับไอ้กิมที่มันกลายพันธุ์พวกเนี้ย เราที่เราเจอในด่านที่แล้ว มันไม่ได้เรื่องบังเอิญนะ มันน่าจะมีใครทำอะไรสักอย่างฮะ ให้เราตามรอยพวกมันไป เราจะมาหาคำตอบกันว่ามันคือตัวอะไร โอ้โอ้โอ้ตาลาย โอ้ เออ โอ้ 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 แหลกแหลกแหลก อือหือ เออ เออ โอเค เรียบร้อย
Yeah, we win!
ไปต่อ โอ้ เริ่มคล่องแล้วเริ่มพริ้วเริ่มพริ้ว ไปทางไหนวะ บนนู้นหรือเปล่า น่าจะใช่ อ้าวข้างหลังสู้กันอีกแล้ว โอ้มันมาหลายทางเลยเว้ย เฮ้ยเดี๋ยวนะเห็นแวบๆนี่ไง เฮ้ยแม่งระเบิด โอ้โหแม่งระเบิดใส่หน้ากูเลย อะไรกันนี่มันคือตัวอะไรกัน โอ้มาเวฟ5เวฟอีกแล้ว เอาอย่าหนีสิตามไม่ทันเว้ย โอ้อย่าเยอะ โอ้โอ้โอ้อย่ามาเยอะ
Teamwork makes the dream work.
โอ้โอ้แหลกแหลกแหลก มึน <laughs> อยู่ไหนอ๋ออยู่ฝั่งนู้น เออ ยิงเข้าไป เออ โอ้โอ้โอ้ตรงนี้ก็มา อย่าลุมอย่าลุมเพื่อนเรา อย่าลุมเรียบร้อยเวฟแรก มา จัดมา เออโดนไหมน่ะ อ๋อมีตัวมา มาทำไมจ้าตัวเดียว อุ้ยแม่งไม่มาตัวเดียวเว้ย เคาน์เตอร์โอ้โอ้เดี๋ยวตายเดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย เดี๋ยวตาย เออ เรียบร้อย ตรงไหนอีกตรงไหนอีก มา มา มาเลยจ้ามาเลยจ้ามา มา สู้เขามาเราจะ range attack ให้ เรียบร้อย เย้ โอ้ เออมากันเลยมา อุ้ยข้างหลังรู้สึกมีอะไรใหญ่ๆหมีนี่เอง นี่มันหมีหมีนี่นะหมีไงจะใครล่ะ หมีมาหมีมา หมีมาหมามี หวน ทำไมไม่มี
You set 'em up,
ประโยชน์
I knock 'em down.
โอ้ชิบหายแล้วโดนลุมโดนลุมโดนลุมเดี๋ยวตาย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 โอ้โอ้ยหมีทุบใส่อีกต่างหาก โอ้ โอ้เรียบร้อยแล้วหมีก็ยังมาอยู่ มาคนละตัวเลยดีกว่ามา โอ้หมีทุบใส่ หมีอย่าทุบหมีอย่าทุบหมีอย่าทุบ โอ้หมีแม่งทุบอะแรง <laughs> เออ ไหนเหลือไหนอีกเหลือหมีนี้ เรียบร้อยดีมากทุกคน เว็บ4โอ้โห มันจะมีตัวที่โหดกว่าหมีอีกไหมเนี่ย <laughs> โอ้โอ้ เออ เออ
So much better when
โอ้เริ่มเยอะเริ่มเยอะ <laughs> โอ้เอ้ย อันนั้นนี่อย่าปล่อยให้รอด เอออะไรกันอะไรกัน โอ้โอ้เยอะเริ่มเยอะอีกแล้วเยอะอีกแล้ว เออ เออ เออexplosion เรียบร้อย นั่นแหละโอเคมาช่วยแล้ว โอ้ ยิงไกลยิงไกลอุ้ย level up up ก่อน up อะไรได้ up อะไรได้ up อะไรไม่ได้ <laughs> อุ้ย โหดูขนาดมันสิ ไหนวะไอ้เขียว นั่นไงไอ้เขียว โอ้แสดงว่ามีโหดกว่าหมีคือไอ้เขียวนี่ อุ้ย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 แม่งตบรัว อุ้ยอุ้ยกิมเขียวกิมเขียว ยาธาตุมันเขียวไม่เกี่ยวกันเลย พูดทำไม เรียบร้อยสิวะเออ มันจะสักเท่าไหร่กันเชียว แค่มา2ตัว เออ ไปไหนแล้วไปไหนแล้ว อย่าทำเพื่อนเรา
Team, that was an incredible display of fighting mastery.
เรียบร้อ ย
We must get to the source of where these mutated monstrosities are coming from, and more importantly, who's behind it. I sense we're getting close. If you can manage to get to the end of the rail line, we just might find the answers we need.
ใช่เหมือนกับเราก็เข้าใกล้ไอ้ว่าไอ้กิมพวกนี้มาจากไหนแล้วนะครับผม โอ้คะแนนเราน้อยสุดอีกแล้วอะไรกันเนี่ย เราไปต่อเราจะได้รู้ว่าใครเป็นคนที่พา ทำให้ไอ้กิมพวกนี้มันเกิดใครเป็นคนอยู่เบื้องหลังพวกนี้ ก็ ไม่ต้องพูดมากก็ตอบแม่งเลย <laughs> โอ้ย skill point ไม่พอจะ up skill ฮะ End of the line ต่อ chapter 6 ครับผม เล่นทีละ2 chapter แล้วกัน
They say there's no I in team, but
อ้าวเบรกหายไปแล้วเหลือ2คน
I just did that.
ไม่เป็นไร เรามั่นใจว่าเราไหวเรามั่นใจว่าเราไหว เออ นี่ขอแค่มี skill ก็โอเคอยู่ ความสามารถของเรานี่ขั้นเทพแล้ว อย่าให้บอก ยิงไหก่อน ไหน อุ้ยตัวนี้มา ไม่มีใครมาจอยเลยทีเดียวเชียว มา คราวนี้เป็น
Good job, team!
ศึกพี่น้องเลยทีเดียว ระหว่างน้อง RWBY กับพี่หยางของเรา <laughs> นำไปเลยพี่หยาง
No sign of those train tracks anywhere. They must be hidden behind one of those doors. See if you can find a way to get them open.
Why do people seem to always lose their keys?
<laughs> เหมือนกับว่าเราต้องหาทางเปิดประตูพวกนี้นะครับ เพราะว่าเราต้องตามทางรถไฟใน part ที่แล้วเมื่อกี้มาครับ อ้าว แล้วจะเปิดประตูยังไงวะ ไหนวะ เปิดประตูตรงไหน ต้องมีกุญแจแถวๆนี้ นั่นไง รู้สึกว่าพี่หยางเราจะได้กุญแจแล้วฮะ เปิดสิพี่ เยี่ยม โอเค ยิงไปเลยพี่ โอ้ย แมปสวยดีนะ แดงๆดี วิ่งยาวเลยเว้ย เฮ้ย ตรงนี้เหมือนมีอะไร ไม่มีอะไร ต้องดูดิ มันจะมีพวก เขาเรียกอะไรนะ ทางลับให้ไปเก็บ artifact ได้ฮะ ได้ EXP ต้อง100เนี่ย ตันหมู่ ตันหมู่ เออ มาลุมกันเลย เฮ้ย สับเขาให้
Aw, you're the bestest teammate ever!
เออ เออ โอ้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 ใจเย็นพี่หยาง อย่าเพิ่งโดนลุม เออ เรียบร้อย เยี่ยมมาก ไหน มาไหนอีก เออ เออ โอ้ เยอะ เยอะ อย่างนี้ต้องใช้อันติ <laughs> ว้า เยี่ยมมากพี่
Oh yeah. Booyah!
<laughs> เล่นกับเราด้วย ดีมาก เอาไปไหนต่อ อ๋อ นี่ไง นี่ไง ยังมีอีก เออ เออ เรียบร้อย เฮ้ย อะไร
That's how it's done.
อ้าว ประตูเปิดแล้ว ไป ต่อ
You gotta crack a few eggs to make an omelet. And By eggs, I mean vases. And by omelet,
โอ้นี่ไงกุญแจ
I mean...
ไปต่อเลยพี่หยาง ขอโทษที่แย่งเก็บ <laughs> เก็บมาด้านๆเลยทีเดียวเรา ไม่โกรธกันนะ ไปต่อเลยพี่ อ๋อ มีให้วิ่งเก็บกุญแจเบาๆ อย่าไปพี่ อุ้ยอะไรอ่ะ เรือ
Hey, Oobleck, tell Port we found a port. <laughs>
เราเจอ ท่าเรือเลย
Team, this discovery is a bit unexpected and worse than I feared. That appears to be an active Merlot Industries ship.
โอ้อ่านไม่ทัน อ่าน ไม่ทันขอโทษ
Merlot hasn't been heard from or seen in
ขอโทษครับ อ่านไม่ทัน
I must inform Osmond at once.
ต้องมา ช่วยพี่หยางก่อน
Meanwhile, I want you to investigate that ship, but please,
พี่หยาง โดนลุมแล้ว
a safe distance.
เหมือนกับว่าอะไรสักอย่างเราให้เราต้องไปสำรวจในเรือแล้วนะฮะ เออ โอ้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  พี่หยางจะเพิ่งโดนลุม พี่หยางจะเพิ่งโดนลุม น้องมาช่วยแล้ว อ้าว น้องอันติหมด <laughs> เข้ามากลางวงอย่างเท่ อันติหมด ชิบหาย จัดว่าขายหน้า <laughs> โอ้ เรียบร้อย
Chalk one up for the good guys.
ตรงนี้ต้องมีอะไรให้เก็บ หรือเปล่า
Just find the key for door number 3.
นี่ไง ว่าแล้ว โอ้ ไม่รอดพ้นสายตาเราไม่ได้หรอก RWBY นักล่าสมบัติ <laughs> ใช่ไหม ไม่ใช่ อ๋อ นี่ไง เดี๋ยวเราจะไปดูตรงท่าเรือแล้ว ว่าเรือลำเมื่อกี้มันเป็นอะไร
Booyah! Oh yeah. You know,
อุ๊ยนี่ไง มัน
I thought Professor Port's trophy collection was a bit weird, but this takes things to a whole new level.
This temple looks like it's being used as a temporary storage facility for Grimm, of all things. This is quite the discovery.
โอ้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 เกือบตาย เกือบตาย โอ้ยเหมือนกับว่าที่นี้มันเอาไว้ กักขังกิมไว้เลยครับ เหมือนเขาเรียกไม่ใช่ดิ นั่งรวบรวมกิมใส่กรงไว้ เอาไปทำอะไรกัน โอ้โอ้เยอะ เยอะ โอ้ อันติก็ยังไม่มา เออ ไป โอเค เออ โอเค เยี่ยม หมดยังวะ
Booyah! Oh yeah.
โอ้ ยังไม่หมด ยังไม่หมด มาเร็ว มาเร็ว เรื่อยๆเลย จัดว่ามัน จัดว่ามัน เออ โอ้โห ไม่ต้องห่วงพี่หยางเราเลย อันติพร้อม <laughs> ถือว่าอยู่เป็น หมดยังวะ ยังไม่หมดอีก ยังไม่หมดอีก เออ อะไรกันเยอะแยะ มารุมหัวอะไรกันเยอะแยะ โอ้ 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 อะไรกันเยอะแยะเนี่ย โอ้โอ้เริ่มเยอะ เออ โอ้โอ้โอ้รัวรัวรัว นี่ counter attack แม่งก่อน เออ โอ้โอ้โอ้
Booyah!
wave 2เรียบร้อย มาเลย ต่อไปยาวๆเลยพี่ สองคนก็เฟี้ยวได้ มาสิมา มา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  มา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  เออ ไหนอีก ไหนอีก มา เออ ตรงนี้ก็มา มา เออ เรียบร้อย wave MVP มาแล้ว
Booyah!
MVP เหรอเนี่ย โอ้แม่งระเบิดต้องระวังนี่ว่ะโอ้ชิบหาย โอ้โอ้ข้างหลังก็มา โอ้ยในงาน MVP ไอตัวนั้นแน่นอน อย่าตายนะพี่หยาง น้องจะช่วยอยู่ไกลๆ ได้ที่ไหนเราไปช่วยใกล้ๆเออ โอ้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 ระวังระวังระวังมันเคาน์เตอร์กลับ เรียบร้อยจ้า อะไรกันนี่ หมดยังวะ อุ้ยยังไม่หมด เลยเลยพี่หยาง เออ อุ้ยแม่งไม่มาตัวเดียวยังมีอีกชิ้น มาคู่ มาคู่แล้วมาคู่ โอ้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 ไม่นะรอน โอ้โห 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 ถ้าโจมตีมันแฟนตาสติกมาก โอ้โอ้ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว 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 รีเร็ว รีเร็ว โอ้ยโอ้ยโอ้ยกด counter attack ไม่ทัน เฮ้ย กด counter attack ไม่ทันจริงเนี่ย มันไม่ขึ้นที่ตัว B ให้ อ้าว ขึ้นแล้วแต่กดไม่ทัน รีเร็วเร็วรีเร็วเร็วรีเร็วเร็ว เออ โอ๊ยนี่ไม่ทันจริงด้วย ไม่ทันจริงด้วย เออ เออ เรียบร้อย
That's how it's done.
นั่นแหละ โอ้ มัน part นี้มันเยอะจริง
Great job, you made it to the ship. I may need you to get a closer look to see what kind of cargo they're carrying. But be careful not to be spotted. Who knows what kind of security they have.
อ๋อ ให้เราไปดูว่าเรือพวกนี้มันขนอะไรกันอยู่ฮะ แต่อย่าให้ถูกจับได้ จะรู้ว่ามันจะมีระบบรักษาความปลอดภัยยังไงบ้าง ไม่รู้ ไปยังไงวะ ไปอย่างนี้เหรอ
Team!
อ๋อ
Where are you? Report in! Students, please! Oh dear. Ozpin's not going to be happy about this.
อ้าวชิบหายเราโดนขึ้นบนเรือเฉยเลย <laughs> เวรกรรม โอ้เฮ้ยเราคิวได้เยอะเว้ยอันนี้ถือว่าไม่น่าเกลียด ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ โอ้พี่อย่างตายไปรอบหนึ่งด้วย โอเคเตอร์7โอเคก็ เดี๋ยวเรา จบ โอ้อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวเราจะจบ chapter
Oh, you're breaking up!
ร้อยพูดเสร็จก่อนก็ได้ โอเคครับเดี๋ยวเราจบ part นี้ part ที่เท่าไหร่วะ1 3 4 5 6อันนี้ part ที่7แล้วฮะก็เดี๋ยวจบ part ที่7ไว้เท่านี้ก่อนนะครับผมกับ chapter ที่7โอเคเราจะเดี๋ยวมาต่อกันใหม่ครับไม่รู้เหมือนกันว่ามีอีกกี่ chapter นะครับ โอเคเราเจอกันใหม่ part หน้าสวัสดีครับ บ๊ายบายลูก เย้ วู้